สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาล ดับสองตัวล่าง งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีด้วยกันสองสูตรนะครับ ซึ่งสูตรแรกดับมาแล้ว ยี่สิบเก้า งวด สูตรที่สองดับมาแล้ว สามสิบห้า งวด เนื่องจาก มี จำนวนงวดที่ดับเป็นจำนวนมาก ดังนั้นในการเช็คผลย้อนหลังผมขอข้ามไปเลยนะครับ ผมขอเช็คเฉพาะ งวดแรกกับงวดสุดท้ายนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่ง จะใช้แถวที่หนึ่งบวกด้วยแถวที่สี่บวกด้วยแถวที่แปดบวกด้วยแถวที่สิบเอ็ดแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ดนะครับ เรามาเริ่มเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ สำหรับงวดแรกคืองวดที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกสองก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกเดือนแปดปีหกสอง เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขดับเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือสองศูนย์ เจ็ดไม่มีใน สองตัวล่างนะครับ ดับเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ สำหรับหน้านี้ดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หน้านี้ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะครับ มาเช็คผลย้อนหลังคืองวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดที่สิบหกเดือนสิบสองที่ผ่านมานะครับ เราก็จะใช้ผลงวดที่หนึ่งเดือนสิบสอง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเจ็ดเป็นสามสิบสาม ก็จะได้เลขดับสาม ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือเจ็ดศูนย์สามไม่มีในสองตัวล่างนะครับ ดับเป็นงวดที่ยี่สิบเก้านะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสูตรที่หนึ่งจะให้เลขดับอะไรนะครับสำหรับงวดที่จะถึงนี้นะครับ เราก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกเดือนสิบสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก ก็จะได้เลขดับหก ดังนั้นสูตรที่หนึ่งจะให้เลขดับสองตัวล่างงวดที่สามสิบธันวาคมคือเลขหกนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ เราจะใช้แถวที่สี่บวกด้วยแถวที่สิบสองบวกด้วยแถวที่สิบแปดบวกด้วยแถวที่สิบแปด แล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบเก้านะครับ เรามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่หนึ่งเดือนหกปีหกสองก็จะใช้ผลงวดที่สิบหกเดือนห้าปีหกสอง ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้า เป็นสามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบสองบวกเจ็ดเป็นสามสิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้าผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือสี่ หก เก้าไม่มีในสองตัวล่างนะครับ ดับเป็นงวดที่หนึ่ง ผมข้ามหน้านี้ไปเลยนะครับ หน้านี้เป็นดับงวดที่เจ็ดถึงงวดที่สิบแปด หน้านี้จะดับงวดที่สิบเก้าถึงสามสิบถึงสามสิบ มาถึงมาเช็คผลย้อนหลังงวดที่สามสิบห้ากันเลยนะครับ คืองวดที่สิบหกเดือนสิบสอง ก็จะใช้ผลงวดที่หนึ่งเดือนสิบสอง เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขดับหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือเจ็ดศูนย์หนึ่งไม่มีในสองตัวล่างนะครับ ดับเป็นงวด ที่สามสิบห้า มาดูนะครับว่าสูตรที่สองใช้เลขดับอะไรนะครับสำหรับงวดที่จะถึงนี้ ก็จะใช้ผลงวดที่สิบหกเดือนสิบสองที่ผ่านมาสามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเจ็ดเป็นสามสิบสามก็จะได้เลขดับสาม ดังนั้นสูตรที่สองจะให้เลขดับสองตัวล่างงวดที่สามสิบธันวาคมได้แก่เลขสามนะครับ สรุปนะครับสำหรับคลิปนี้ จะให้เลขดับสองตัวล่าง งวดวันที่สามสิบธันวาคมได้แก่เลขสาม แล้วก็เลขหกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ